ปุ๊กลุกฝนทิพย์ปล่อยซีนเซ็กซี่ นุ่งบิกินี่จิ๋วแซ่บพิเศษเกินไป เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิง ที่พักหลังๆเธอออกมาปล่อยซีนเซ็กซี่ถี่มากสำหรับนางเอกสาวสวย ปุ๊กลุกฝนทิพย์จนหลายคนลืมภาพลักษณ์เก่าที่เคยเรียบร้อย หวานละมุนกันไปเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดไม่ไหวบอกไหว เมื่อสาวปุ๊กลุกออกมายลโฉมปล่อยความแซ่บมาในลุคบิกินี่ตัวจิ๋วสีขาว ขับสีผิว โชว์หุ่นบอดี้สุดเป๊ะ สัดส่วนสุดปัง อวดเต้าล้นกระจาย หน้าท้องแบนราบ เว้าโค้ง อก เอว สะโพก คือดีมาก มาพร้อมแคปชั่นว่า อยากเล่นน้ำทะเลกับเธอ งานนี้ชาวเน็ตเลยยกโล่ความแซ่บให้ไปเป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ